มาร่วมงานชินจัง
ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ย้อนวัย
จอยจอย
มาดูการ์ตูนในที่เราชอบเป็นเด็กการ์ตูนแบบ
การ์ตูนตั้งแต่สมัยเด็ก
ใช่
ครับผมสนุกดี
ซึ่งโดยปกติ ซึ่งโดยปกติ เป็นคนที่แบบติดตามชินจังอยู่แล้วปะ
ดูตลอดผมดูตลอดทุกภาคเลยครับ
ดูครับดู
เออ พี่กิมว่าลาเต้เหมือนชินจังปะ
เหมือนมากเลยครับร้อย
ไม่เหมือน
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แต่ว่าเมื่อกี้เต้ยังไม่ได้เต้นเลยนะเต้ยังไม่ได้เต้นจริงจังเลยนะ
เหมือนตรงไหนเหมือนตรงไหน
สัก step ได้ไหมล่ะ
เจ็บไง
ถ้าเต้นช้างน้อย
เมื่อกี้เมื่อกี้เธอเต้นอยู่เมื่อกี้เธอเต้นอยู่
โยกเฉยๆโยกเฉยๆเพลง
อ๋อ
เหมือนตรง
สนุกเพลงสนุก
เหมือนตรงไหนคะพี่คิม
ความความความซนแล้วกันครับความซนความดื้ออะไรอย่างนี้
อ่า แล้วพี่คิมก็เหมือนแม่ชินจังอ่ะ เพราะว่าพี่คิมใจเป็นใจร้ายไง
หมายถึงอะไร ตรงไหน
แม่ชินจังดุ
ไม่ดูเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นคนแบบว่าใส่ใจ
อ่า อ่า
ว่าใส่ว่าแม่ใจร้ายแต่ว่าไม่เลี้ยงข้าวไม่เลี้ยงข้าวนะ
จริงแต่ว่าพี่ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างหนึ่งคือพี่ไม่ได้ไม่ได้แบบขี้เหนียวขนาดนั้นนะ
โอ้โห
เออ
ก็แม่เขาก็ใจดีบ้างมีใจดีอยู่
อ่าแล้วพี่ล่ะใจดีไหม
อืม ใจดีใจดีก็เลยเหมือนไง
โอเคเหมือนก็ได้
อ่า
ในตอนตอนเด็กๆที่เราชอบตัวละครนี้เพราะอะไร ตอนนั้นอะทำไมเราถึงชอบชินจัง
อืมคิดว่าน่าจะเป็นความแปลกของการ์ตูนเนาะเพราะว่าแบบการ์ตูนสมัยนั้นมันไม่ไม่มีอะไรแบบเนี้ยครับไม่มีแบบมุกแบบว่าทะเลนทะเลนแบบว่าความแบบความซนแบบว่าที่เราไม่เคยเห็นในการ์ตูนเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
อืม
อื่นๆครับผม อย่างเช่นแบบว่าเอ่อชินจังแบบว่าชอบ เอ่อจีบพี่สาวรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถึงว่าเหมือนตรงไหนนี่เองอันยังไงคะลาเต้ชอบตัวละครนี้เพราะอะไรคะ
อ๋อ ก็ชินจังเขาแบบตลกไงแบบซ่าซ่าแสบแสบๆอะไรอย่างนี
อื
้
เขาแสบเท่าเราหรือเปล่า
ม
ฮะ
เขาแสบเท่าเรา
แสบแสบกว่าครับผมผมผมน่าจะไม่ไหวอะชินจังสุดเกินอ่ะ
น้อยกว่าน้อย
คือโดยปกติเราไม่ใช่คนแสบ
ไม่ใช่นะเป็นคนดีอะ เป็นคนน่ารักเรียบร้อย
เออ อันนี้ใครบอก
ฮะ ผมผมบอกเองครับ
อ๋อ
ให้คนอื่นมาพูดเนาะให้คนอื่นมาพูด
<laughs> ไม่เราก็ต้องให้แบบ manifest ตัวเองไง
อันนี้มันไม่ต้อง manifest เราเปลี่ยนได้เลย
อ่าเปลี่ยนเลยอ๋อ
เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนเองได้เลยนะ
นี่เปลี่ยนแล้วนี่เปลี่ยนแล้ว
โอเคโอเค
อ่า อ่ะชวนแฟนๆมาดูหนังเรื่องนี้กันหน่อยก็
ก็นะครับชวนทุกคนมาดูชินจังภาคนี้ด้วยกัน
อืม
ชื่อว่าตอนอะไร
อ่า แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะ
คาซึคาเบะใช่ก็คืออะไรนะ
อืม
ร้อนแรง
ร้อนแรงแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์อืมนั่นแหละครับก็อยากรู้ว่าแซ่บขนาดไหนร้อนแรงขนาดไหนก็ต้องมาดูกันวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนี้ครับผม
จริง
ค่ะถ้าเต้นเหมือนจริงจังมากๆอ่ะลองทำท่าแบบแซ่บเวอร์ของหนังเรื่องนี้หน่อยสิเป็นแบบจริงจัง
จริงจังเหรอ
เออ
โอ้ยโยมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใช่ไหมอ่ะ
รู้เลยว่าดูตอนไหน
ใช่ไหมนี่คือภาพจำ
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้โอเคค่ะ
อ่ะอัปเดตหน่อยเป็นยังไงบ้างคะของเธอ เห็นว่าแบบเอ๊ะคำว่าเร็วๆนี้มันเร็วๆนี้ละ
มันเร็วจริงๆครับทุกคน
อ่า
เดี๋ยวมันถ้ามันมาถึงนะทุกคนจะไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เน็ตก็น่าจะเผยบอก
อย่างนี้เลย ใช่เดี๋ยวให้พี่เล็กเป็นคนพูดดีกว่า
ใช่
ว่าแบบเมื่อไหร่ยังไงแน่
ใช่
แต่บอกได้แค่ว่าเร็วๆนี้จริงๆครับผมเพราะว่านี่เดี๋ยวอีกวันสองวันนี้เนาะก็จะ
อืม
ออกกองกันอีกแล้ว
วันสองวันที่แล้วเหรอ
ออกกองออกกองครับ
อ๋อ
ออกออก
เพราะพี่ออฟบอกว่าปีนี้ได้ดูแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับ
เดี๋ยวนะถ้าปีนี้มันเหลืออีกแค่สองเดือนเอง
เออ
ตอนนี้คือถ่ายไปถึงไหนแล้วคะ
เอ่อ จริงๆมันควรจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า
อืม
น้ำท่วมกองน้ำท่วมโลครับก็เลยไปถ่ายไม่ได้ก็เลยต้องพักกองไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะตอนนี้ก็คือกลับมาสู่ปกติแล้วก็คิดว่า
ใช่
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนนี้ ได้แหละ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ๊ยถ้าอย่างนั้นถ้าเราถ้าตามที่พี่ออฟบอกว่าภายในปีนี้ มันแทบจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้า
ครับ
on air กับช่วงเวลาถ่ายทำใกล้เคียงกันมาก
คิดว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้คืออัปเดตเฉพาะใน part ของของเราสองคนนะครับแล้วก็ part ของพี่เน็กกับเจเจก็น่าจะ
อ่าอ่าอ่า
เยอะเยอะเหมือนกันนะไปได้เยอะกว่านี้ ครับผม
ใน part ของเรา ใน part ของเราเป็นยังไงบ้าง เอาเท่าที่ spoil ได้
เอ่อเท่าที่ spoil ได้หรอครับ อันไหน
อะ
part ไหนที่ spoil ได้
ไม่น่าจะมีนะ
จริงเหรอไม่มีเลยเหรอ
อืม
ไม่รู้พูดได้ไหมแต่ว่าผมผมกลัวห้องดาวไปพี่จัดการเลยพี่ไม่เคยเข้า
ถ้าเมื่อกี้บอกว่าพี่ออฟเหมือนชินจังพี่ว่าไม่ต้องกลัวห้องดำนะ
อ๋อ ไม่ก็มันนึกถึงอย่างนั้นจริงๆอืม
ก็มันเป็นซีนแบบเป็นซีน อารมณ์แล้วกันครับใช้คำว่าซีนอารมณ์ดีกว่าแต่ว่าเป็นจะเป็นอารมณ์แบบสุขเศร้าหรือยังไงก็เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับผมแต่ว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับสำหรับคิมนะอืม
อืม อืมใช่ ผมก็ยาก
อืม
ได้ได้ตรงไหน
เรื่องอารมณ์ละกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีการปะทะอะไรหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ย
ไม่เอ่อตรง teaser ที่ปล่อยออกมามันก็พอเห็นได้เอออ่ะแล้วเวลาที่แบบถ้าเราต้องไปซีนอารมณ์ปะทะกันมันต้องคุยกันยังไง
อืม ใช่
แล้วปกติเรามี เวลาส่วนตัวมีปะทะกันไหม
พี่คิมเขาน่าจะมีความแค้นอะไรอยู่แล้วแหละเขาเลยง่ายเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ว่ารู้สึกว่าคือชีวิตปกติเนี่ยเราไม่แทบจะไม่มีเลย
ไม่มีมี
ไม่มีเลยที่ปะทะกัน
โอ้โหมี
ตอนไหน
โอ้โหเมื่อกี้
ตอนนี้แหละตอนนี้
อ๋อโอเค
เอาไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีแต่ว่าเราก็คุยกันก่อนปรึกษากันก่อนว่าเราจะไปทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูจากบทที่ร่วมกับเขาแบบ
อืม อืม เขาจะบีบมาว่าให้เป็นไง
เขา train มาด้วยใช่เขาบีบมาด้วยว่าประมาณไหน
เวลาที่จะต้องปะทะกับเขาอย่างเงี้ย
ครับ
มีเคล็ดลับไหมคะ
โอ้ไม่ต้องมีหรอกพี่คิมเขาเซียนแบบ
ก็
เขาปะท้าบ่อย
เคล็ดลับไม่มีแต่เราใช้ความรู้สึกล้วน
อ๋อคือมันมีอยู่แล้วไง
คือเรามี inner อยู่ในใจ คือพอเข้าฉากก็คือต้องปะทะได้ได้เลย
ๆหยิบมาใช้ได้เลยครับผม
อ่า
เออเห็นหน้าเต้คือได้เลย
ปี๊ดเลยอย่างนี้เลย
โอ้โหง่ายเลย
ส่วนใหญ่จะปะทะกับเขาเรื่องอะไรคะพี่นอกจอนะนอกจอเออ
นอกจอเหรอ ปะทะกับเขาเรื่องอะไรเหรอ
ไม่น่ามีผมว่าเพราะผมก็เด็กดีอยู่
นั่นน่ะสิ
คิดไม่ออกเลยอะผมคิดไม่ออกพี่คิดออกเหรอ
เยอะเลยล่ะ
คือเรา
ฮะ
คือเราไม่ทำไม่ดื้อไม่ซนไม่แสบ เขาไม่เออไม่มีเลย
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีใช่
ใช่ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมีแต่ว่าหลังๆมานี้ไม่มีแล้ว
เป็นคนดีแล้วเหรอ
เป็นคนดีแล้วเขาเป็นนิวเต้แล้วครับนิว
เป็นเด็กดีแล้วเหรอ
เอ
เต้พี่เต้คน
อ
นิวเต้โอ้โห
ใหม่
นิวเต้ยังไงบ้างคะนิวเต้ด้านไหนบ้าง
อ่ะยังไง
ก็แบบพูดง่ายทำอะไรก็ทำหมดเลยอยากให้แบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยากกิน
อ่า ทำไมต้องกัดฟันด้วย
ไม่ใช่คือเมื่อก่อนนะต้องเป็นแบบเต้อยากกินแล้วพี่พาไปแต่เดี๋ยวนี้คิมอยากกินเขาก็พาไปนะเขาก็ตามใจ
อ๋อ อ่า
อืม
พูดถูกพูดถูก
โดยปกติพี่พี่คิมดุไหม
อะไรนะครับ
โดยปกติพี่คิมดุไหม
ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยก็ ใจดีใจดีอะส่วนใหญ่ใจดีมากกว่า
คือโดยปกติคือเขาเป็นคนใจดี
ใจดีครับแต่ว่าก็ก็มีดูบ้างแบบ
เรื่องอะไรอ่ะโดยปกติเรื่องอะไรที่เราทำแล้วพี่คิมจะดุแน่นอน
บางที
เรามั่นใจมากอ่ะ
สมมติผมขี้เกียจทำอะไรสักอย่างเขาก็จะนั่นแหละครับ น่าจะอย่างเงี้ย ปั๊บ
ไม่คือที่จะดุเรื่องเดียวคือเวลาเขาจะแซวเรื่องอายุเรานะครับ
ไม่พี่มันคือเรื่องจริงพี่พี่ต้องยอมรับเรื่องจริง
คือเขารู้กันหมดแล้ว
ผมก็พูดให้คนเขารู้อีกไง ถูกไหม
เออเนี้ย
อันนี้แหละ
ก็สมควรให้เขาดูเหรอ
อันนี้แหละอันนี้แหละจริงๆครับ
คือโดยปกติถ้าเรื่องอายุไม่อยากให้พูดถึงเลย
ใช่แต่ก็พูดได้แหละเพราะว่าแบบเวลาเขาแซวเขาก็น่ารักดี
อืมใช่สามสิบแล้วเนาะ
ทำไมหรอ
ยัง
ทำไมหรอคนอายุมากมันทำไมหรอแม่มันมีอะไร
ไม่ไม่มีอะไรครับก็
ตอบดีๆนะทำไมมันทำไม
ก็ยังดูเด็ก
แต่เขาได้ยี่สิบสามเลยนะ
อยู่ ใช่ยี่สิบสามเอง ผมยังหน้าดูมีเยอะกว่าเลย
นี่อันนี้ไม่อันนี้หืมหืม
แปลก
เนี่ยเหมือนกับว่ามีมีน้องใหม่เข้ามาในบ้านอ่ะแล้วก็คือแบบ
ๆอืม
น้องใหม่เข้ามาปุ๊บเขาอยากรู้เลยว่าเอ้ยน้องคนใหม่เนี่ยอายุเท่าไหร่นะจะห่างกับพี่คิมกี่ปีนะ อย่างนี้เลย
แซวเก่งใช่ไหม
ไม่เราก็อยากรู้ไงเผื่อมันจะมีคนที่แบบเอ้ยมาแซงอันดับพี่คิมได้แล้ว
ก็มีแล้ว
อ่ามี
ก็มีพี่พอสเข้ามาก็คือขอบคุณพี่พอสด้วยนะครับที่เข้ามาทำให้คิมไม่ได้เป็นแบบคนที่แก่ที่สุดในเจนใหม่ๆนะฮะ
อ่า อ่า
คืออันนี้สามารถเอาไปเป็นซีนในใน
ได
อารมณ์ในซีนได้บางพี่ทีม
้ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
เพราะตอนพูดนี่เขาก็กัดฟันอยู่นะครับกัดฟัน
ไม่ไม่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนคาดหวังก็คือร่างทองของคุณกับคุณเดช
โอ้โหผมผมไม่ผมไม่เรียกว่าร่างทองหรอกให้พี่เน็ตร่างทองผมก็คือปกติปกติ
อ้าวแต่คุณเข้าฟิตเนสตลอดเลยนะ
ใช่เราเราเข้าตลอดอยู่แล้วเราก็พยายามรักษาให้มัน
แต่พี่เนสเขาบอกคุณเข้าเยอะกว่าเขาอีกนะ
เออไม่รู้ว่าพี่เน็ตเข้าเยอะไหมแต่ว่าก็มีไปเล่นด้วยกันก็พี่เน็ตก็ผมก็เห็นหุ่นพี่เน็ตก็โอเคดี ใช่
แต่แต่หันมาดูหน้าพี่คิมก่อนพอพูดถึงร่างทองแล้วเขาทำหน้ายังไง
ยังไงอ่ะ
ได้เห็นไหมพี่คิมได้เห็นไหม
ไม่คือคือ คือจะบอกว่าทุกคนครับ เตรียมตัวเลย
เออ
คุณต้องทนไม่ไหวหรอก คุณอยู่ไม่ติดเก้าอี้แน่นอนถ้าคุณนั่งดูอยู่
แล้วแล้วพี่ทนไหวปะ เอา
สบายๆพี่เห็นจนชินแล้วเต้แต่ว่าหลายคนเขายังไม่เคยเห็นไงก็คือ
โอ้ อ๋อ อ่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อยากให้รอดูกันในซีรีส์
เห็นจนชินเลยเหรอใช้คำว่าเห็นจนชินเลยเหรอ
ไม่คือออกกองด้วยกัน
อ่าใช่เพราะว่าเพราะพี่คิมก็เห็นไงตอนตอน
ไม่แต่เห็นจนชินแล้วอ่ะน้องถามว่าทนได้หรือเปล่าทนไหวหรือเปล่าเราอ่ะ
สบายครับสบายแค่นี้เองก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก
อืม อืม
ไม่ได้ดีมากเหรอไม่ได้ดีมากเหรอ
อืมพูดเลย
ก็งั้นงั้นแหละ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าแบบ อยากให้เห็นจริงๆอยากให้เห็นจริงๆว่ามันแบบ
อ่ะเราดูในซีรีส์แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อะไรอ่ะ
แต่เราคิดว่าเราปั้นทันไหมก่อน on air เนี่ย
โห
หรือว่าตอนนี้ก็โอเคแล้ว
เท่านี้ก็ เท่านี้ก็
โอ้ยสำหรับผมก็ผมโอเคแล้วนะใช่
อีกนิดนึงก็ได้ อีกนิดนึงก็ได้อยู่
อีกนิดนึงเหรอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โหผมไม่ไหวแล้ว
พี่เขาบอกวันนี้ซีทูก็ได้ก็ได้อยู่นะ
จริง
อ่า
ก็ได้เอา ไม่ไม่พี่ผมพี่เนทดีกว่าพี่เนทผมให้พี่เนท
อ่า
เออแต่ก็ว่าไม่ได้นะว่าขุนพี่เนทก็แบบ
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
โอ้โหก็คือแบบเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
พี่คิมคะถ้าให้คะแนนอะคะ จากที่เราเห็นด้วยสายตาในกองสองคนนี้คือ
เต็มเต็มเท่าไหร่อะ โอ้ยสูสีกันเลยสูสีกันเลยคือเขามาเป็นแบบ
เออ
คือแน่นเหมือนกันแต่ว่าคนละสไตล์ครับ
อ่ะสไตล์ไหน
ใช่
เออ
ที่เราชอบคะ คนละสไตล์
แล้วพี่พี่คิมชอบแบบไหนอะ
ก็แถวแถวนี้แหละครับแถวนี้แหละ
โอ้โห
แถวนี้
พี่คิมชอบแบบไหนอะ
ก็แถวนี้แหละครับ
อยากทำ
แถวนี้โอ้โหทุกคนเลย ถูกปะ
คนไปเรื่อยเลยนะเออแต่ก็รอดูใช่ไหมคะเร็วๆนี้
ไม่รู้ ต้องรอดูเลยซีนนี้คือแบบเป็นอาจจะเป็นภาพจำเลย
เออ
จำว่า
หุ่นดีนะว่าหุ่นดี
อ่าพี่เนทแบบอย่างเท่
จริงแล้วยิ่งตอนแบบเหงื่อแบบอุ๊ย
โอ้โอ้ยพอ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 
โอ้ยโอ้ ย spoil ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้รอดูรอดูรอดู
พอละพอละ spoil ต้องให้พี่เนทนะครับ
ใช่
เอออ่ะรอดูนะคะขอบคุณค่ะ
รอดูครับผม
ครับผมฝากกดโทรด้วยครับขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษด้วยครับขอบคุณครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ